สวัสดีครับเป็นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ยามบ่ายนะครับก่อนบ่ายสามโมงวันอาทิตย์ที่ สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับจากวัดบวรนิเวศนะฮะ มาที่วัดวชิระธรรมารามหรือ วัดหลวงปู่ทวดนะครับที่ อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งอยู่ตรงกมสี่สิบสี่นะครับ ที่จะขึ้นไป ทางเหนือนะครับเส้นเอเชียนะฮะ วันนี้หลวงพี่พระครูปลัดสมชายนะครับ ได้รับแต่งตั้งจากเจ้าคุณสมเด็จ พระวรรณรัตน์วัดบวรนะครับให้เป็น เจ้าอาวาสวัดนี้ชื่อว่าว่าวัดวชิระ ธรรมารามครับ นี่ฮะ หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ตรงนั้นนะครับด้านนี้เป็นข้างในเป็นบริเวณเขต สังฆารามนะครับเขตสังฆาราม ซึ่งแฟนรายการก็สามารถที่จะ ขับรถเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ก็มีถาวรวัตถุที่ กำลังสร้างอยู่นะครับเนี่ย สวยเลยครับวิหาร เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะฮะ ขอบคุณครับแปะ
ค่ะลองลองค่ะลอง
อ๋อ แอลกอฮอล์ ขอบคุณฮะ เวียนด้านหลัง ของวัดก็จะเป็นที่ออกกำลังนะครับ เรียกว่าหนองเจ็ดเส้นนะฮะ ขึ้นมาด้านหน้านะครับนี่ก็เป็นหินอ่อนนะฮะ
ประมาณสี่กิโล ซึ่งเจ้าคุณเจ้าคุณ ถ้าอาจารย์ ก็ ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญนะครับเป็นบุญของวัดที่เจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชนะครับได้เสด็จมาเป็นองค์ประธาน ในการยกฉัตร พระสงฆ์ยี่สิบรูประดับปกรณ์ พระครูสุวัฒนศิลสังวรวัดโพแดงใต้พระครูถาวรปัญญาภรณ์วัดอริพัฒนโกศลวัดคลองบ่อ พระครูกิติสารสุนทรวัดเสนาสนารามพระครูจักรธรรมวินิตวินิตวัดนิเวศธรรมประวัติพระครูวินัยโชติวัฒน์ นารามพระศิวะอาจารย์ แล้วก็ ประธานในพิธีในวันนี้นะครับ
ว่ามาฝากที่ นี่สายต่อมา
ถือเป็นโอกาสมงคลอีกวาระหนึ่งของวัดวชิรธรรมาราม ภายใต้ร่มบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถรสมาคมประธานคณะผู้สนองงานสมเด็จพระสังฆราช ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเป็นปฐมเจ้าอาวาสพระวรรณรัตน์ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี ตลอดจนพระเถรานุเถระ ได้ร่วมกันก่อสร้างพระอารามอันเด่นสง่าแห่งนี้ขึ้น โดยท่านเจ้าพระ นอกจากนั้นแล้วยังเสด็จประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุพระผง แปดหมื่นสี่พัน องค์ยกพุ่มเข้าดินพระเจดีย์ ซึ่งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ ถือเป็นศรีสถานอุปถัมภ์องค์สร้างวัดท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ได้ประกอบพิธียกช่อฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นช่อฟ้าประวัติศาสตร์ คิดว่าในประเทศชาติบ้านเรานั้นยังไม่เคยมีใครยกช่อฟ้าได้เหมือนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช และต่อเนื่องสืบต่อไปได้นั้นก็มีสมภารเจ้าวัดเป็นสำคัญ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ผู้เป็นองค์อุป พระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุทธเจ้าวัดพระเสนาสนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์ผู้เมตตาและท่านพระครูพระสัมพิพัฒนสุตาจารย์ แล้วก็ได้เมตตาเป็นประธานในพิธีแต่งตั้ง เจ้าอาวาส ขอกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ
ในการนี้ท่านพระครูปลัดสัมพิพัฒนสุตาจารย์ได้ถวายสักการะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชราภรณ์เจ้าคณะภาคหนึ่งสองสามธรรมยุทธ์เจ้าวาดวัดสุจิตธรรมาราม
นะทายะ ติสรเรนะสหปัญจศีลานิจาจามะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาเวระมณีสิกขา
คุณ พระเทพมงคลโสพล ชาวนาภาคสิบเจ็ด สิบแปดธรรมยุทธ์ ประธานในพิธีภาค สิบธรรมยุทธ์พระเดชพระคุณ พระราชวัชราภรณ์ ชาวคณะภาค ท่านผู้ใหญ่บ้านและก็ท่านผู้มีเกียรติที่พร้อม วันนี้นับเป็นประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง สาเหตุที่ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์นั้น เนื่องจากว่าวันนี้ ได้มีการแต่งตั้ง เจ้าวาดรูปแรก ของวัดวชิรธรรมาราม และก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของวัด ในฐานะเป็นเจ้าวาดรูปแรก โดยลำดับสืบต่อไปชั่วกาลนาน วัดวชิรธรรมารามนี้ ผมได้ยินท่านนายก วัชรพงศ์สิทธิ วรพัฒน์ใช่ไหม สิทธิพิพัฒน์ หรือที่เรารู้จักกันว่านายกอุ ซึ่งผมก็ได้มีโอกาส เข้ามา สนองงานในช่วงที่มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในหลายโอกาสหลายวาระ และได้สนองงานในเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ในหลายโอกาสหลายวาระ ร่วมกับท่านนายอำเภอมหาราชและวัดแห่งนี้ก็จะเป็นวัดสำคัญที่ต่างประเทศ ได้นำมาพระวรรณรัตน์ และคณะสงฆ์โดยรวม ได้เป็นอย่างดียิ่งในโอกาสต่อไป จึงได้แต่งตั้งให้พระครูปลัดสัมพิพัฒนสุตาจารย์ ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดวชิรธรรมารามเป็นองค์ปฐม ในโอกาสเป็นมงคลนี้กระผมขอเชิญคำสั่ง เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย เพื่อเราท่านทั้งหลาย จะได้รับทราบคำสั่งเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุทธ์ ที่ ศูนย์แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องแต่งตั้งเจ้าวาดวัดวชิรธรรมาราม อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศ สองพัน ห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้พระครูปลัดสัมพิพัฒนสุตาจารย์ สมชาย ฉายาอภิชโย อายุ ห้าสิบเอ็ด พรรษา สามสิบ วิทยาฐานะปริญญาธรรมห้าประโยคนักธรรมชั้นเอกวัดบวรนิเวศวิหารแขวงบวรนิเวศ เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดวชิรธรรมาราม มีหน้าที่และอำนาจ ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับการแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัยกฎหมายกฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับระเบียบคำสั่งมติ ประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ สั่งณวันที่สี่เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุทธ์
โพธิยาโส เน สักยานันตันติวัฏโน เอ วังตวังวิจโยโห อิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปังนังเก สีเส ปตวิโส ทะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมยปิสุนัขขัตตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโนสุโห โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปริติเตปทากินาปทากินานิกตวานรปันตันเต ปาทากิเต
บัดนี้ท่านพระครูปลัดสัมพิพัฒนสุตาจารย์ญาณโกศลวิมลศรีราจารย์มหาคณาธิการนายกปิฎกธรรมรักขิต ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมารามตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยบัญชาแห่งท่านเจ้าคณะจังหวัดและภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งท่านเจ้าประคุณสมเด็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอท่านทั้งหลายในสมาคมแห่งนี้ได้เปล่งศรัทธาสาธุการขึ้นสามหน เพื่อเป็นการแสดงมุทิตาคารวะธรรมถวายแด่ท่านเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมารามโดยพร้อมเพรียงกันเถิด สาธุ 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 ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เชิญบัญชา ในวันนี้นั้นก็มีท่านในอำเภอมหาราชท่านอมรรัตน์เรืองไกรท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านศิษยานุศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือในท่านอาจารย์
โลโกสุขิโตโหหิสาสเมยาติปิ โตอัตถะโตสุขิโตยุโตพุทธัสสะเน อาโลโกสุขิโตโหหิสาสเมยาติปิ อริย สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวัน เต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต
ในนามคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์